นี่ไงอ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
สอนพี่พุดเดิ้ลไลฟ์อยู่นะคะ
อย่าพูดสิมินที่อายเขาคืองี้นะเราก็ต้องโปรโมทละครช่วงนี้จากไม่เคยไลฟ์ก็ว่าจะไลฟ์บ้างได้กี่นาทีสิเล่า
สองชั่วโมงไปเลย
สองชั่วโมง
พี่จะไลฟ์ยันละครมาก็ได้
ประชาชนพวกเธอเจอฉันทุกวันแน่ฉันจะไลฟ์ ฉันหาช่องทางโปรโมทละครพอดีเลยพวกเธอพวกเธอ
นี่แหละพี่ ไอจีหนูดูพี่หมดแล้วเนี่ย
เขาก็จะ
แล้วสมมติว่าสมมติว่า
อ๋อนี่เขาจะขึ้นเหรอแล้วเขาจะขึ้นไหม
ไม่ สมมติพี่พี่เอามือถือพี่ขึ้นมาก่อน แล้วพี่ก็เข้ามาดูหนูแล้วเราอยู่กันคนละที่
คือให้พี่เข้าไปที่
อ่ะพี่เข้าไปที่อ่ะพี่เข้าไปที่ story ไอ จี story
อย่าทำเหมือนกับว่าจะเป็นคนโง่นะมา
ไม่มีความรู้สึกว่าพี่พุทธอัปเดตหรือยัง ไม่พี่ไม่ต้อง search พี่
ไม่ฉันต้อง search มิ้นสิ
ไม่ต้อง search ไม่ต้อง search
ต้องทำไง
อ้าวนี่ไงไม่ follow ใครไง
ไม่ follow ใครไงฉันต้อง search มิ้นไง
อ่ะ search มิ้น
ฉันจำได้ M I N นี่ไงมิ้นมาปุ๊บแล้วทำไง
อ่ะมินไลฟ์อยู่พี่กดเข้าไปอ่ะพี่ดู แล้วเสร็จพี่ก็ชวนมินไลฟ์
ชวนยังไงอ่ะ
request
อ๋อคือเราคุยกันได้ด้วยเหรอ
ใช่อ่ะ
เฮ้ยดีว่ะ
อ่ะสมมติเราอยู่คนละที่เรามินมินอยู่บ้านพี่พุทธก็อยู่บ้านพี่พุทธอ่ะ
มิ้นมิ้นทำไมมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมินเห็นพี่พุทธมาแล้วอ่ะ
เชลเชลทำไงอ่ะ
อันนั้นก็ของของมินครับ
อ่ะแล้วต้องพี่ทำไง
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่เป็นมินกำลังรับพี่อยู่ พี่อินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรถอ่า
เชลเชลบอลรีบไปเข้าสิ
เดี๋ยวไม่เป็นไร พี่คุยสองคนคนฟังก็ฟังไม่รู้
คุยได้
พี่พุทธสบายดีไหมคะ
เฮ้ยพี่สวัสดี
ละครวันนี้คะ
โอ้โหมีเข้มข้นมากสุดของทีนี้พูดเลย
คืนนี้เนาะ
โอ้โหคืนนี้พลาดไม่ได้เลยพลาดแล้วแบบคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลย นี่นี่พูดจากใจนะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับละครเรื่องนี้เลยแต่ว่าดีดี
ดี
ดีไหม
จริงค่ะ
คืนนี้จะมีอะไรกินอีกนะ
คืนนี้เหรอน้ำดาวของกินเยี่ยม เยี่ยมค่ะ
มันมันต้องมีผลจากการมากของเธอ
นี่แต่คนคิดว่าคืนนี้ต้องเตรียมของกินมันก็ต้องเตรียมของ
เดี๋ยวจะมา เนี่ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยไม่อ๋อฉันควรจะมีเชลเชลเชลบอลฉันควรจะมีไอ้นี่ใช่ไหมฉันควรจะมี
ต้องมีไม้เซลฟี่ต้องมีไม้เซลฟี่
ดูไกลหน่อยอะไรเงี้ยนี่นี่เรามีนะ
สบายดีเปล่าสบายดีนี่เดี๋ยวเราออกรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะ
อ๋อนี่เรา
มาถึงหรือยังมาถึงหรือยัง
เราอยู่ใกล้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ชั้นเดียวกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เราเราห่างกันประมาณสามเก้าอ่ะพี่เดี๋ยวเราจะไลฟ์กัน
เราจะไลฟ์กัน
เอาแบตหมดแล้วแบตหมด
แค่นี้เองแล้วเราก็จะไลฟ์ชวน
คนดูละครเออเดี๋ยวเดี๋ยวเกริ่นเกริ่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเข้ารายการเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปไลฟ์ของด้วยและหลังจากนั้นเราจะมาไลฟ์เองเลยคนคนคนนึง เดี๋ยวมาคุยกันก็
เราต้องหยุดชะงักนะ รีมูฟพุดเดิ้ลออกไปแล้วไปแล้วเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่ก่อนอื่นเราต้องบอกคุณผู้ชมก่อนที่จะทวิตเตอร์วันนี้
เออ
แฮชแท็กนะคะหน่วยลับสลับเลิฟเป็นภาษาไทย
love แบบภาษาไทยนะอย่าให้มันกระจายนะคือเหนื่อยที่ต้องมานั่งอ่านเออพี่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นด้วย
เพราะว่าสงสารผู้จัดหน่อยนะคะ นี่แค่ไลฟ์ก็ต้องมาสอนถ้าเกิดให้เข้าทวิตเตอร์หลายแฮชแท็กเนี่ย
ทวิตเตอร์นี่ก็คือเพิ่งมาหัดลองทำดูนะเนี่ย
นี่ไง
แล้วก็แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดู
อย่าใจร้ายกับผู้จัดนะคะขอแฮชแท็กเดียวนะคะ
หน่วยลับสลับ love อืมเดี๋ยวเรามาไลฟ์เดี๋ยวเรามาคุยกันยาวๆอีกทีนึงนะคะ
เออโอเคค่ะนี่ก็รอดูโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะเอาพูดหน่อยพูดหน่อย
ครับ
งานยาวค่ะ
แล้วแล้วทำไงต่อ
อะไรนะคะ คืออย่าลืมดูละครนะคะ
ครับ
อืมวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวมาไลฟ์ต่อ
ก็มีผมเล่นด้วยนะครับเรื่องนี้
เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์
มีบอลด้วยเชลเชลก็เล่น
เดี๋ยวมาเล่น
เดี๋ยวเราคุยกัน
เดี๋ยวเราต้องไลฟ์อีก
แล้วแล้วทำไง
แล้วพี่ก็ดูหนูอยู่
อ๋อ
โอเค
แล้วแล้วไปออกออกไง
แล้วก็ดูไม่หนูยังไม่ได้ request ไง
อ๋อนี่คือพี่เป็นคนดู
แล้วพี่เป็นคนดู
โอ้ยากจังเว้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ฝั่งนี้เราเป็นคนดูครับ
ใจเย็น
อันนี้พี่เป็นคนดู
เราไม่ได้ เราไม่ได้ไลฟ์เอง
แล้วถ้าพี่อยากแบบ request พี่มันก็จะมีตัวแดงๆกดขึ้นมาพี่ก็
อุ้ยสนุกจังเลยอ่ะอุ้ยไปสองชั่วโมงเนี่ย
โอเค สงสารคนดู
แยกกันมานี่พี่
โอเคอ่ะ
คนคนมานี่สินี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของฉันนะฉันตื่นเต้นมากเลยไม่ใช่ของพี่ของพี่
นี่เหรอ
ของมินของมิน
คนเธอบอกเขาสิว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเธอบอกสิว่าเดี๋ยว
อันนี้ดูอย่างเดียว
ไหนครับ
ไลฟ์คุยกันบอกแฟนคลับเข้าไปสิ
อ๋อพี่มิ้นเหรอเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเจอกันในโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ
เออเอาไว้ แล้วเราก็จะไลฟ์คุยกันสามสาม
ช่องอะไรนะ
ต้องสามสาม
ต้องคนเยอะน้องนับเป็นเด็กใหม่พี่พุทธนับเป็นเด็กใหม่
เหรอ
ละครช่องไหนรู้ยังอ่ะ
หนูว่า
ช่องสามครับ
ช่องสิบสาม
เขาสามสิบสาม
เดี๋ยววันนี้ช่วงไลฟ์อ่ะ เราก็จะถอดเสื้อโพน
หืมไม่หอม
โพนอากาศมันร้อนไม่ร้อน ฉันไม่อยากจะบอกคนอาทิตย์นี้แล้วคุณผู้ชมขา พลนวัตถอดเสื้อถอดกางเกงจ้ะนี่พูดจริงๆละครฉันเนื้อหาอะไรไม่มีอะไรมาก
เออ นี่ไงพี่พุทธแล้วพี่พุทธก็จะต้องอ่านคอมเมนต์คนด้วยละครสนุกมากค่ะตามดูละครอยู่นะคะนับดาวมายิ้มด้วยพี่พุทธ
เอาพี่ พี่กันสวัสดีค่ะ เลิกเอาเลิกเอา
ตกใจสวยอ่ะคุณเอ็กคุณเอ็ก
อ่ะเนี่ยเนี่ยคุยกันเองพี่มินน่ารักสวยใครใครระบุที่มีผู้หญิงหลายคน
สวย เออใครสวยใครสวย
มาสวยง่ายๆโอ้สนุกจังเลยอ่ะ
ดูดา ละครสนุกมากเนี่ยแล้วคนก็
เออขอบคุณนะคะ อุ้ยฉันว่าฉันต้องไลฟ์ทุกวันทั้งคืนแล้วตอนนี้ฉันเริ่มติดใจแล้วมันสนุกเนาะ อ่าเดี๋ยวเจอกัน
รอติดตามรอติดตามเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อน
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเรามาไลฟ์ยาวๆกว่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันนี่คนถูกหัวมา
อ่ะไลฟ์เสร็จแล้วก็กดนี่นะพี่พศ
เทลบอส เออ
จบจบแล้ว